นี่คือบ้านดินกู่โหล มรดกโลกสุดแปลกของจีนที่สร้างมานานกว่า 700 ปี บ้านทรงกลมยักษ์ที่คุณเห็นไม่ใช่ป้อมปราการโบราณ แต่คือบ้านของคนจริงๆ บ้านดินกู่โหล หรือฟูเจียนทูโล ตั้งอยู่ในมณฑลฝูเจี้ยน สาธารณรัฐประชาชนจีน สร้างโดยชาวฮักกาในช่วงศตวรรษที่ 12 ถึง 20 เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยแบบรวมญาติทั้งตระกูล สิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งคือ แม้จะสร้างด้วยดิน ไม้ และหญ้า แต่กลับแข็งแรงเหมือนป้อมปราการ ทนทั้งฝน พายุ แผ่นดินไหว และยังยืนหยัดมาถึงปัจจุบัน กู่โหลส่วนใหญ่มีรูปทรงวงกลมหรือสี่เหลี่ยม ชั้นล่างเป็นห้องครัวและเก็บของ ชั้นกลางเป็นพื้นที่ใช้สอย ชั้นบนสุดเป็นห้องนอน ทั้งหมดรวมกันได้ตั้งแต่ 20 จนถึงกว่า 80 ครัวเรือน เรียกได้ว่าหนึ่งหลังคือทั้งหมู่บ้านในกำแพงเดียว กำแพงดินหนาหลายเมตรทำหน้าที่เหมือนโล่ ป้องกันทั้งโจรผู้ร้ายและสัตว์ป่าในสมัยก่อน จึงมีประตูใหญ่เพียงจุดเดียว และหน้าต่างเล็กๆ ชั้นบนสำหรับเฝ้าระวัง ในปี 2008 ยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้ฟูเจียนทูโลเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เพราะมันสะท้อนความเป็นอยู่แบบรวมกลุ่ม ความสามัคคี และภูมิปัญญาชาวจีนโบราณที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง บ้านดินที่ดูเหมือนป้อมกลางหุบเขา แต่กลับเต็มไปด้วยชีวิต วัฒนธรรม และเรื่องราวกว่า 700 ปี